อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตอาการน้องฟอร์จูนอีกวันนะคะ อ่า ใครอยากทราบน้องอาการน้องฟอร์จูนวันนี้เป็นยังไงบ้างช่วยกด
ไลค์กดแชร์
ไลค์ กดแชร์ กันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับไม่คาดคิดนะคะ ตอนน้องหลังจากน้องกินโจ๊กแล้วมี เอ่อ เหมือนว่าน้องแบบ รู้สึกแบบว่าเจ็บคอก็เลยไปคายโจ๊กออก เหมือนจะมีแบบเลือดปนปนข้าวเป็นปนโจ๊กนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า รู้ไหมว่าสาเหตุเพราะอะไรคะ
เพราะพูดใน
หืม
stream ตั้งแต่ต้น stream
ใช่ คุณหมอสั่งห้ามว่าไงบ้างคะ
ห้ามห้ามว่าห้ามพูดสิบวัน
ใช่ แล้วคือแบบเนี้ย เห็นไหม
ยังไม่ถึง
คือการรีบพูดก็คือแผลข้างในคือมันยังไม่หาย แล้วเราอ่ะรีบรีบพูดแล้วพูดเยอะอ่ะ คือเขาให้พูดได้แต่พูดไม่ได้เยอะมาก ก็คือวันนี้น้องพูดพูดใน stream เยอะมาก
ใช
ก็เล่ยทำให้แบบอาจจะแบบมี อ่า เหมือนว่าเลือดนิดนิดหน่อยอะไรเงี้ย แบบมันอาจจะกระแทกเสียงทำให้มีเลือดปนมา แต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงนะคะ ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามีไม่เยอะ
ใช
ก็เหมือน่เราแบบว่าเจ็บคอแล้วแบบว่าอาจจะแบบไปสะกิดอะสะกิดแผล เพราะว่าแผลไม่ได้มีการเย็บนะคะ คือเขาผ่าตัด แต่ว่าเขาไม่ได้เย็บมันเป็นแผลภายใน ซึ่งใช้กล้องส่องเอ่อเข้าไปใช่ไหมฟอร์จูน
ใช่
แต่หนูไม่รู้หรอกเขาอ่าเขาเขาวางยาสลบ ก็คือถ้าพรุ่งนี้น้อง stream ก็ เอฟ ซี ช่วยเตือนเตือนฟอร์จูนด้วยนะ อย่าเพิ่งพูดเยอะ เพราะคุณแม่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูน้องเวลาขึ้น stream คนที่จะมีคนช่วยอ่านก็คือน้องสาว น้องสาว น้องสาวฟอร์จูนที่ชื่อน้องเฟิร์นจะช่วยช่วยอ่านใช่ไหมลูกอืม
อืม
ช่วยอ่านคอมเมนต์เอ่ออ่านแชทของของ เอฟ ซี อืมปิดทำไมล่ะคะ ให้ เอฟ ซี ดูหน้าค่ะ แล้วถ้าพูดไม่ฟังนะคะ ก็จะยึด iPad นะคะ และยึดโทรศัพท์ไม่ให้เล่น เนื่องจากขัดคำสั่งคุณหมอ ให้อดทนอีกไม่กี่วัน คือวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ละ
วันที่สี่
จากหลังจากผ่าตัด
วันที่ห้า ค่ะ
เราผ่าตัดวันที่สามเอ็ดเนาะ
วันนี้ห้า
สามสิบเอ็ด
ห้าวันแล้ว
หนึ่งอ่าสองเฮ้ยวันนี้วันเพิ่งวันที่สี่ไม่ใช่เหรอลูก
วันที่ห้านับวันที่ตัดผ่าตัดด้วย
ผ่าตัดเขาไม่ได้นับหรอกนะวันนี้วันที่สี่เองเพิ่งจะผ่านมาสี่วันเองค่ะสี่วันก็คือผ่าตัดแล้วก็ต่อไปก็เหมือนกับว่ามันเพิ่งวันแรกเพิ่งจะสี่วันผ่านมาเองนะการผ่าตัดครั้งนี้
แต่หมอ
ถือว่าเร็วเกินไปในการใช้เสียงในเวลา stream นะคะคือน้องน้องสามารถเล่นเกมได้แต่จะพูดเยอะไม่ได้คุณหมอสั่งห้ามนะคะ
ก็
อืม
วันนี้
เราก็ช่วยช่วยอ่าระหว่าง stream ท่านฟอร์จูนพูดก็แม่ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเตือนน้องฟอร์จูนด้วยนะเผื่อบางทีเข้าใจหรอกว่าน้องอยากจะอยากจะพูดคุยระหว่างเล่นเกมใช่ไหมคะอาการเป็นยังไงมั่งตอนที่ขึ้น stream
ทรมาน
อืมทรมานยังไงคะ
ทรมานพูดไม่ได้
อืมอยากจะพูดใช่ไหม
อยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
อืมใช่ถ้าเกิดเราอยากจะเสียงใสเรามาดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงหลังจากครบกำหนดสิบวันแล้วน้องจะเสียงใสเสียงแหบหรือเสียงหายไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจ หรือเป็นเสียงผู้ชาย
นะคะ เออค่อยมาดูแต่ตอนนี้เพิ่งจะสี่วันเองสี่วันนึกออกไหมว่าเวลาเราเป็นร้อนในนานไหมกว่าจะหายเนี่ยดูปากสิเนี่ยเห็นไหมเป็นแผล
เออ เลย แล้วดูเยอะฟันเหลือง
อ่าเป็นแผลเนื่องจากอะไรแบบว่าเขาเอาเครื่องมือเข้าไปในปากอาจจะไปกระแทกที่ริมฝีปากได้ทำให้ปากเป็นแผลหลายวันตอนนี้ยังไม่หายเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะแล้วข้างในมันจะหายได้ไหม
ไม่ได้
อือหืออืมก็ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยถ้าน้องไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนอ่านข้อความของ เอฟ ซี ที่เข้ามานะคะถ้าใครอ่าก็เข้ามาเป็นกำลังใจน้องได้นะน้องก็กลัว เอฟ ซี จะคิดถึงก็ขึ้น stream อยู่ทุกวันนะคะช่วงนี้อ่าน้องมีอะไรจะพูดไหม
ก็ไม่ได้หยิ่งอะไรนะคะไม่ได้แบบว่าอะไรว่าเฮ้ยพี่จูนไม่อ่านเม้นต์เลยไม่ได้อะไรเลยแบบอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยก็ขอโทษนะคะขอโทษมากๆก็
อืม
อยากอ่านเม้นต์ของทุกคนจริงๆแต่บางคนก็บอกว่าพี่จูนมึนเม้นต์หนูมึนอะไรหนูแต่คือแบบเม้นต์มันเยอะจริงๆอ่ะมันอ่านไม่ทันอีกอย่างต้องเล่นเกมอีกอย่างต้องอะไรอีกเราไม่ได้มีตาทิพย์เนาะ
อ่ะเบาๆไม่ต้องพูดเยอะพูดเบาๆนะคะพูดน้อยเริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะพูดเยอะแล้วเพราะว่า จะทำให้เจ็บคออีกนะคะ พูดน้อยๆ พูดจะเสียงดังช่วงนี้รักษาไว้ อ่า มีอะไรจะพูดกับ เอฟ ซี อีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
อืม ขอบคุณ ขอให้
ทุกคนโชคดี
ช่วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
และให้เป็นให้กำลังใจฟอร์จูนกันเยอะๆ
เป็น เป็นเงินนะคะ
<laughs>
<laughs> wallet ศูนย์หกสี่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งสองสามห้าโอนมาค่ะ
อ่า
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาอัปเดตอาการใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตแม่จะมาอัปเดตให้ทุกวันเลย บ๊ายบาย